สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เอิงก็จะเอาอกไก่มานึ่งมะนาว แต่ก่อนที่เราจะเอาไปนึ่งนะคะ เราจะต้องเอาไปล้างน้ำเกลือให้สะอาดก่อน วันนี้เอิงใช้อกไก่ สามอก พอหลังจากที่เราล้างน้ำเกลือสะอาดแล้ว เราก็เอาไปนึ่งด้วยซึ้งให้สุก ในระหว่างที่รอนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำเครื่องปรุงกันค่ะ
สิ่งที่เตรียมก็มีพริกกระเทียมมะนาวสามลูก สองลูกสำหรับบีบน้ำ อีกหนึ่งลูก เราจะฝานเป็นแผ่นบางๆสำหรับตกแต่งค่ะ กระเทียมเราจะนำมาสับ ส่วนพริกเราจะมาซอย และมะนาวจะแบ่งเป็นสองส่วนสำหรับบีบน้ำและเป็นแว่นๆนะคะ เพื่อตกแต่งค่ะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ก็จะมีพริกกระเทียม มะนาว ใส่น้ำปลากับน้ำตาลปี๊บด้วยนะคะส่วนอกไก่เมื่อล้างน้ำเกลือเสร็จแล้ว เอิงก็จะมาแล่เป็นแผ่นบางๆ ไม่ให้หนามาก และนำไปตั้งในซึ้งนะคะพอไก่เริ่มสุกพอประมาณ เราก็จะเตรียมน้ำปรุงที่เตรียมไว้ตั้งแต่ตอนแรกมาใส่ค่ะ ใส่บนไก่ที่เรานึ่งไว้นะคะ แล้วปิดฝา นึ่งต่ออีกประมาณสามนาทีค่ะค่ะ ทุกคน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ไก่นึ่งมะนาว รสชาติอร่อยมากๆ ลองทำดูนะคะ